กัลยาณมิตรคือทั้งหมดทั้งมวลในการประพฤติพรหมจรรย์ ขอเจริญพรญาติธรรมผู้ติดตามรับชมรับฟัง ฝากข้อคิดคติธรรมคุมทรัพย์ทางปัญญาทุกวันนี้เราเห็นข่าวในกระแสสังคมเยอะแยะมากมายให้เรารู้จัก แยกแยะในการฟังธรรมะ เราเรียนเราศึกษาฟังธรรมะเพื่อ ขัดเกลาจิตใจของเราให้ ใสสะอาดโยมเราศึกษาธรรมะเพื่อละความโลภความโกรธความหลงไม่ใช่เพิ่มโยม ฟังธรรมะให้ได้สติให้ได้ปัญญาไม่ใช่ ฟังธรรมะ ได้ความถูกใจว่าร้ายใส่ร้ายคนโน้นคนนี้แล้วสะใจถูกใจ ธรรมะที่แท้จริงก็คือสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องถูกธรรม เห็นสัจธรรมความเป็นจริงรู้ทุกข์รู้เหตุแห่งทุกข์ดับทุกข์ วิธีการปฏิบัติให้ดับทุกข์คนมีธรรมะจะเมตตาจะกรุณามุทิตาอุเบกขา จิตใจสงบร่มเย็นคนรู้ธรรมะชอบเอาชนะ คนอื่นเราก็ต้องรู้ศึกษา ปฏิบัติขัดเกลาฝากข้อคิดคติธรรม ฟังธรรมะให้รู้จักแยกแยะฟังธรรมะเพื่อ ขัดเกลาจิตใจตนเองละความโลภความโกรธความหลงเราไม่ฟังเพื่อ ความสะใจหรือถูกใจแต่เราฟังธรรมะเพื่อ ให้ถูกต้องถูกอริยสัจสี่ ดับทุกข์ขอเจริญพร ฝากข้อคิดคติธรรม ขุมทรัพย์ทางปัญญา